หาเพิ่นเปลี่ยนใจนะพี่น้องก็จะเฝ้าเปลี่ยนใจ <laughs> นะครับของหลายหลายผมเบิ่งแล้วนะครับมวย
ไปโน่นเลยไปให้เขาเดี๋ยวไปล้วงเลยไปไปล้วงไหโน่นน่ะ
เยอะ นะครับ
ไปล้วงโน่นน่ะ
ตู้เย็นชนิดมือถือก็เยอะ
ไปล้วงโน่นน่ะ
นะครับ แอร์แอร์ชนิดเคลื่อนที่ได้ก็เยอะนะครับมีแต่ของใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ
เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการครับ คณะกรรมการ
ไปล้วงโน่น
นะครับขออนุญาต มีแต่หลวงพ่อเฮา
คือสิคือสิไล่เงียบดีแท้
แมนแต่ว่าแต่ว่าพอผู้ใหญ่ต้องไปบอกเพิ่น วันเนื่องจากเวลาผมเนี่ยผมต้องการกระชับเวลาฉะนั้นผมผมขออนุญาตเฮ็ดก่อนก็บ่ให้เพิ่นมาหรือสิให้เพิ่นมาฉันเพลก็มา ครับผมก็วางซะละคันถ้าเพิ่นขานั่นอยู่ก็ เฮาก็เอาเพิ่นมาฉันเพลอย่างเดียวบ่ต้องมารับผ้าป่า ไปวัดป่าแล้วแม่นบ่เลี้ยวแท้บ่ เออ <laughs> กันแล้วแท้กันแล้ว เอาพอผู้ใหญ่ สอยดาวเฮ็ดจังได ถ้าพอผู้ใหญ่ว่าสอยดาวเปิดก่อนเชิญพ่อผู้ใหญ่กล่าวเปิดสอยดาวครับ <laughs> เอาสั้นบอกพี่น้อง ที่จะเปิด การสอยดาวสอยกุศลนะครับขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับโรงทานต่างๆนะครับโรงทานที่หนึ่งนะครับได้เปิดบริการแล้วนะครับน้ำดื่มน้ำส้มโดยคุณแม่สลางลาโสมคุณแม่เข็มพรศรีตเถระคุณแม่เกี้ยงมีปัดมาน้องเหมยแสงวิเศษและคุณอัชราถนอมถิ่นนะครับครอบครัวที่สองโรงทานที่สองนะครับน้ำอารมณ์น้ำส้มน้ำถ้วยนะครับ คุณทัศนีแถคุณ สิรินทามีชัย คุณพัชราพรยภักดีคุณ อนุสราฉัตรรักษา คุณบุญเจิดยั่งยืนนะครับเป็นโรงทานที่สองโรงทานที่สามยังไม่มีชื่อแต่ผมเห็น คุณพ่อสมพงษ์คุณแม่จดจำนะครับซึ่งอุตส่าห์เดินทางมาจากแคนาดาเพื่อมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับโรงทานทุกโรงทานและโรงทานที่ยังไม่มานะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับช่วงนี้นะครับเวลาเราจะสายเกินไปอยากจะให้พ่อผู้ใหญ่นะครับได้เปิดทำ
ขอบคุณพ่ออาจารย์นิกร อย่างสูงนะครับนะครับ เวลาขาดเคลื่อนครับ ทำให้คณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครู กลุ่มอสมกลุ่มแม่บ้านครับมาตั้งหน้าตั้งอกตั้งใจมาเป็นกรรมการ ครับพี่น้องครับเดินทางมาถึงครับช่วงรอการทอดผ้าป่าหรือถวายเพ่นพระคุณเจ้า ก็ดีครับ ซึ่งก็ได้คุยกันกับทั้งคณะกรรมการ ใน ชุมชนแล้วว่าสิขอเปิดครับบัดนี้ ครับ สามโมงเช้า เก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับเป็นนิมิตหมายขอเปิดการสอยดาวการกุศลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะครับ พี่น้อง มีเบอร์โทรศัพท์ก็โทรหาพี่น้องเด้อครับมาเอาบุญน้ำกัน บางเป็นดังยิ่งครับคงได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่อคุณแม่ สามชุมชน ชุมชนใกล้เคียงก็ดีครับผมแนมเห็น ชุมชนหนองบัวพรมครับกลุ่มอสม ขอบคุณมากครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็นุ่นตุ่มเลื่อนครับนุ่นตุ่มเลื่อนกามาครับพี่น้องการ ไฟ ตรวจบัตรครับ จำไว้ให้ดีเด้อครับ พี่น้องมายื่นบัตรกับผู้ใด อย่าหลง ผู้สินำรางวัลมาให้พี่น้องครับ ให้จำไว้เด้อครับเด้อว่ายื่นกับไผ ส่วนผมก็สิมอบไม่ให้พ่ออาจารย์นี่ก่อนนะครับเนาะส่วนผมกับเพิ่มเติมเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อ้าวอย่าแย่งกันนะครับตอนนี้เข้าแถวด้วยนะครับเต็มแล้วครับบริเวณ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเพื่อเข้าเข้าทำการชิงโชคนะครับได้บุญพร้อมได้ของพร้อมนะครับเรามาดูว่าใครจะได้ เอชนิดมือถือ <laughs> แล้วก็ตู้เย็นชนิดเคลื่อนที่มือถือเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณญาติพี่น้องสายบุญทุกท่านทุกคนนะครับที่มาร่วมการกุศลนะครับได้สิ่งของได้เครื่องใช้ไปใช้ด้วยนะครับได้บุญได้กุศลด้วยในครั้งนี้นะครับโอ้ตอนนี้เยอะเหลือเกินก็จะมอบหน้าที่นะครับให้กับผู้เชี่ยวชาญนะครับในการประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของสอยดาวซื้อบัตรเข้าแถวซื้อบัตรแล้วก็ไปประกอบพิธีล้วงหรือจกไห มหาโชคนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ตะกร้ามาหาคณะกรรมการนะครับที่มีสินค้านะครับพร้อมที่จะปล่อยโชคให้กับญาติพี่น้องนะครับช่วงนี้จะให้พ่อแอดนะครับดำเนินการนะครับเพราะเพราะว่าเป็นผู้ชำนาญการนะครับชักจูงชักชวนญาติพี่น้องนะครับมาร่วมนะครับทำบุญในครั้งนี้ครับ
อ้าวล้วงยัง ให้ให้ปูนให้
ตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วนะครับ
ครับพี่น้องส่วนพิธีการของสงฆ์นะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เราจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วเด้อ จกไหจกไหมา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 นะครับมานะครับบัตรละยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท เจ้าของต้นเงินนะครับเจ้าของต้นเงินต้นพระป่าขึ้นบนศาลาเลยนะครับตอนนี้พระคุณท่านมายังศาลาการประเรียนแล้ว ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของต้นเงินต้นพระป่านะครับนำต้นพระป่าแล้วก็ตัวท่านซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับไปบนศาลาการประเรียนมาทางนี้มาทางนี้ กรรมการบอกว่ามื้อนี้ผู้ใดซื้อบัตรยี่สิบบาทสอยดาวบ่ได้มวยผู้นั้น เสยว่าสั้นเสยว่าสั้น หวดและบวยเยอะแยะหวดและบวยเยอะแยะครับผู้ใดสอยได้มาม่ากับผงชูรส เออคือสิบมีดอกเนาะผงชูรสกับมาม่ากับมิตรหวดกับมวย ไปแล้วพัดลมไปแล้วหนึ่งเครื่องเอาชูมือหน่อยใครได้พัดลมชูหน่อยยกชูหน่อยใครละเห็นหน้าบ่บ้านพี่น้องบ้านหนองบัวโอ้ยพี่น้องบ้านหนองบัวหมาดีทีเดียว ไปอีกแล้วถังไส้เข่าถังไส้เข่าป้าโตซื้อน้ำตลาดสดเป็นละร้อยเก้าเก้าหรือเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เพียงยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท จบก็ได้มวยเสยเด้อเสยเด้อครับยี่สิบบาทครับหัวนะครับพี่น้องอยากได้อะไรเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาดูเอา มาแล้วมาแล้วแม่แอนอรดีมาแล้ว ขอบคุณแม่บ้านหมู่สี่นะครับมาด้วยเสื้อทีมที่สวยแม่บ้านหมู่สิบแม่บ้านหมู่สิบสามและแม่บ้านทุกหมู่บ้าน ครับมาอุดหนุนช่วยร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องหมู่สิบสามเฮาไม่ดีครับ หายอีกได้พัดลมอีกได้แต่ว่าผู้ใดได้พัดลมอีกยกมือให้แน่ โอ้โชคดีโชคดีครับโชคดีได้พัดลม
พี่หวาได้อะไรเนาะ โอ้ของสอยดาวเพียบเลย
ประธานบอกเจ้าได้ยัง
โอ้
โอ้ครับขอบคุณพี่น้องนะครับบ้านหนองบัวพรมบ้านม่วงบ้านหนองเบนบ้านหลายๆบ้านสิบสามวัดป่าศิลาคณีไปอีกแล้วพัดลมสีเขียวโตชิบ้ายี่สิบห้าหมานแท้
พี่หวา
พี่น้องบ้านบัวเฮาได้เหรอครับ
อ้าวยี่หวา ยี่หวา ยี่หวาได้อะไร ถ่ายรูปไว้ก่อน ยกยกไว้เดี๋ยวปู่ถ่ายรูปก่อน
ผ้าห่มโตโต้ลักโต้ผืน